ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 365 การจับกุมและควบคุมตัวบุคคลหนึ่งบุคคลใดตามบทบัญญัติในลักษณะนี้ ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งหรือหมายของศาลหรือตามที่ได้รับแจ้งจากเจ้าพนักงานบังคับคดี วรรคสอง การจับกุมควบคุมตัวหรือกักขังบุคคลหนึ่งบุคคลใดตามมาตรา 279 วรรคสอง มาตรา 284 มาตรา 353 มาตรา 361 และมาตรา 364 ไม่ตัดสิทธิที่จะดำเนินคดีในความผิดอาญา